สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของเรานะคะ สำหรับหัวข้อ Random ที่เราจะคุยกันในวันนี้นะคะ จะมาใน Random ที่ว่าคุณกำลังจะเซอร์ไพรส์กับการปรากฏตัวของใครคนนั้น แบบตัวเป็นๆเหนือความคาดหมาย ใครกันคะที่จะมาเจอคุณแบบตัวเป็นๆให้เห็นจัดๆแบบ คุณตกใจอะ <laughs> คือคุณไม่คิดว่าคนคนนี้จะมาอะไรอย่างเงี้ยพลังงานนะคะ น่าจะเป็น feel ของคนที่แบบ กำลังมีประเด็นกันนะ น่าจะเป็น feel ของคนที่ คาราคาซังยืดเยื้ออะไรอย่างนี้นะคะ พลังงานน่าจะประมาณนี้นะคะ แต่ก็สามารถรับชมได้ทุกสถานะนะคะ random เราไม่ fix นะ พลังงาน random นะคะ สามารถรับชมได้ทุกท่านเลยนะ ไม่จำกัดวันเวลาที่คุณมาเจอคลิปนี้นะคะ แต่พลังงาน random ไม่สามารถจะตรงกับชีวิตจริงของทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังได้ทั้งหมดนะ คุณต้องเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ ถึงจะเป็นดวงของคุณคนเดียว 100%นะ แอดไลน์ที่หมายเลขใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ มาค่ะ ขอดูพลังงานของใครก่อนดี พลังงานของคนคนนั้นก่อนเลยมา คนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะ เสียงอาจจะมีเบาบ้างนะคะ เบาบ้างขาดหายบ้างไอบ้างอะไรใด ๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ ผู้อ่านไม่ค่อยเต็มร้อย <laughs> ขออภัยทุกคนจริง ๆนะคะ ขอดูพลังงานใครคนนั้นก่อนเลยค่ะ คนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณนะ ขึ้นใบแรกชาวธาตุไฟนะ Page of Wands เป็นคนที่ <coughs> หัวก้าวหน้านะคะ คิดแต่เรื่องความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะ ไม่ว่าคนคนนี้จะทำธุรกิจหรือว่า รับราชการหรืออะไรก็ตามนะ ใบต่อมาขึ้น The Devil โอ้ Sex Appeal สูงค่ะ เป็นคนเป็นชาว ไม่ว่าจะเป็นหญิงชายนะ มีพลังงานดึงดูดเพศตรงข้ามค่อนข้างสูง เป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าเสน่ห์นะคะ ขึ้น Two of Cups พลังงานมันดูย้อนแย้งยังไงไม่รู้นะคะ เป็น feel ชาวต่างชาติได้นะ คนที่มี power นะ ต่างชาติมี power โอ้โห ขึ้น Death อีก เป็นคนดวงแข็ง เป็นคนดวงใหญ่นะ ผู้อ่านมองคนคนนี้น่าจะมีระดับนะ อีกใบหนึ่งค่ะ โอ้ The World พลังงานเด่นไปทางชาวต่างชาตินะ คนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณเนี่ย เป็นคนวันเสาร์ ชาวราศีพิจิก 1พิจิก 2มังกร เป็นคนวันเสาร์พลังงานที่เด่นๆนะคะ เป็นชาวธาตุไฟธาตุน้ำ เป็นคนที่ พลังงานค่อนข้างจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตของเขาหรือเธอแล้วนะ หน้าที่การงานไม่ต้องพูดถึงอะคนคนนี้คิดอะไรอะแบบ เป็นงานแล้วก็สำเร็จด้วยนะคะ เป็นคนชอบริเริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆ งานใหม่ๆ พลังงานไปในด้านของคนที่ทำธุรกิจเทาๆอย่างนี้ก็ได้นะ บางเคสบางท่านนะคะ ธุรกิจเทาๆ ธุรกิจกลางคืนนะ คนคนนี้คนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณเนี่ย เป็นคนที่คุณรู้จักอะ่ะ เป็นคนที่คุณดิวด้วย เป็นคนทางไกล เด่นก็คือเป็นคนต่างชาติ พลังงานขึ้น The World ขนาดเนี้ย ต่างชาติอะ หรือไม่งั้นคนคนนี้นะ ชีวิตก็คือเกี่ยวพันกับต่างชาติอะ ทำธุรกิจไปเที่ยวไปศึกษาไปอะไรใด ๆ คือค่อนข้างได้ไปเกี่ยวข้องอะค่ะ ต่างประเทศต่างชาติอะ ไปอยู่เรื่อยๆนะ ไม่ใช่ไปแค่ครั้งเดียวนะ พลังงานของใครคนเนี้ย feel แบบ <coughs> เดินทางทางสายการบินหรือแม้กระทั่งเรือเดินสมุทรอะบ่อยอะพลังงานไปอย่างนั้นอะได้หมดเลยนะคะ เป็นคนดวงแข็งนะ เซนส์แรงดวงแข็งเสน่ห์แรง บุคลิกรูปร่าง ดูดีอะแต่งตัวดีใช้ของแบรนด์ คือแบบว่าดู high ดูมีระดับอะพลังงานนะคะ คือมันเป็น feel อย่างนั้นอะค่อนข้างจะเป็นคนที่เจ้าชู้เลยแหละใช้คำว่าเจ้าชู้ได้ ถึงจะเป็นผู้หญิงก็ตามนะ เจ้าชู้อะ proud อะค่ะ ขึ้นพลังงาน The Devil เนี่ยมัน proud ในตัวมันบอกไม่ถูกอะ sex appeal สูงอะพลังงานแรงดึงดูดเพศตรงข้ามของคนคนนี้ค่อนข้างจะเยอะจะสูง ไม่ว่าเขาหรือเธอจะรู้ตัวหรือเปล่านะ แต่ผู้อ่านมองว่าน่าจะรู้ตัวนะ เป็น feel ของคนที่มีความรู้นะ เป็นคนมีการศึกษาเลยแหละ มีการศึกษา มีระดับ พลังงานนะคะ ได้หมดทั้งธุรกิจส่วนตัวแม้กระทั่งรับราชการก็ได้นะ feel คุณหมอเฉพาะทางนายแพทย์ศัลยกรรมอะไรอย่างเงี้ยได้ หรือแม้กระทั่งทำเกี่ยวข้องกับมูลนิธิอะไรอย่างนี้ก็ได้ พลังงานนะ คือบุคลิกภายนอกดูเป็นคนเจ้าสำราญเจ้าชู้นะ แต่ถ้าได้รักใครรักจริงนะ เพราะว่าไพ่ใบกลางของเขาหรือเธอขึ้น Two of Cups จะมีอยู่คนหนึ่งอะที่อยู่ในใจคนคนเนี้ย พลังงานนะคะ เออ มันดูย้อนแย้งกันเนาะ ดูแบบ เออ ดูพลังงานมันตีกันยังไงไม่รู้อะ เป็นคนเจ้าเสน่ห์ ถ้าคนคนนี้ยังไม่มีครอบครัวนะ คนคนนี้ชอบเปลี่ยนคู่ เป็น feel ของคนที่ชอบมีคนมาลายล้อมมาลุมล้อมอะเป็นพลังงานของนักรักอะค่ะ พลังงานของคนที่ชอบบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ย มันไปอย่างนั้นเลยนะ คนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณเนี่ย โอ้ เปิดไพ่ห้าใบนี้ก็รู้สึกว่าว้าวเลยนะคะ ขอดูพลังงานคุณต่อมา ผู้อ่านอยากดูพลังงานคุณบ้าง คนคนนี้นะ ชีวิตผ่านความเป็นความตายหลายครั้งนะฉิวเฉียดอะคือคนอื่นเจอน่าจะไม่รอด แต่คนคนนี้รอดอะพลังงานเป็นคนที่ดวงค่อนข้างใหญ่ ใหญ่แข็ง ดวงแรงอะดวงแบบ ล้มยากอะ <laughs> ถ้าจะเป็นศัตรูกับคนนี้นะ คิดดีๆนะ <laughs> พลังงานค่อนข้างจะเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ <laughs> ดูมีอำนาจ ดูมีบารมีค่ะ พลังงานของคุณขึ้นห้าถ้วยทำไมคุณเป็นห้าถ้วยอะ คุณไม่ได้ดั่งใจเรื่องอะไรคะ เรื่องหัวใจใช่ไหม โอ้ คุณ The High Priestess คุณก็เซนแรงนะ ทางนู้นมี The Devil คุณมี The High Priestess พวกคุณนี่เสน่ห์ไม่กินกันไม่ลง คุณขึ้น Wheel of Fortune โอ้ ไม่บังเอิญเนาะ พวกคุณนี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ เหมือนข้างบนจัดสรรกันมาหรือเปล่าเนี่ย คุณกับคนคนนี้โอ้ คุณขึ้น The Hermit อีกเอาเข้าไป พลังงานพวกคุณกินกันไม่ลงจริงนะ สติปัญญาเสน่ห์ปฏิภาณไหวพริบ Queen of Cup โอ้ คุณเนี่ยเป็น feel พ่อบ้านแม่บ้านหรือเปล่าคะ เป็น feel ของคนที่ชีวิตสุขสบายแล้วนะ บางคนก็อยู่บ้านเฉยๆนะคะ ทำงาน feel work from home อย่างเงี้ย คือแบบทุกอย่างมันลงตัว มันโอเคอะ feel แบบสบายอะ Queen of Cup อะมันเป็น feel ของคนที่ชีวิตสุขสบายนะเอาจริง คุณค่อนข้างเสน่ห์แรงนะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก คุณเป็นชาววันจันทร์ได้นะคะ1วันจันทร์2วันพฤหัสนะ เป็นชาวราศีกันได้นะ พลังงานคุณ คุณเป็นคนธาตุน้ำหรือเปล่าคะ พลังงานหน้าไพ่คุณมันเด่นนะ แต่ธาตุอื่นราศีอื่นก็ฟังได้หมดนะ คุณทำในสายเกี่ยวข้องกับความสวยความงามทุกรูปแบบได้นะ แฟชั่น ร้านสปา ร้านเสริมสวยอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งงานประเภทพวกวางแผนอะใช้สมองโปรแกรมเมอร์ นักออกแบบดีไซเนอร์อะไรอย่างเงี้ย ได้นะ พลังงานคุณไปได้หมดอะชีวิตคุณก็ค่อนข้างที่จะโชคดีเหมือนกันนะ พลังงานคุณเป็นคนฉลาดนะ บางเคสบางท่านก็ <coughs> สายรับราชการนะคะ เป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ บางคนก็ไปแบบ feel แบบนักปฏิบัติเลยอ่ะมีนะ คุณจะมีมุมของคุณที่แบบว่าไปปลีกวิเวกอ่ะ2 สัปดาห์1 เดือน feel แบบบวชนุ่งขาวห่มขาวชอบไปปฏิบัติธรรมอะไรเงี้ย พลังงาน The Hermit ของคุณ คุณเป็นคนมีความรู้นะ พลังงานคุณอ่ะ คุณก็โอ้ พลังงานคุณก็ไม่ธรรมดาเลย คุณกับคนคนนี้ศักยภาพพอๆกันนะ ถ้าเรื่องเสน่ห์ก็พอกัน แข่งกันกินกันไม่ลง ต่างคนต่างมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน สติปัญญาก็เฉลียวฉลาดพอกัน พลังงานนี่โอ้โหเหมือนแบบ feel แบบ <coughs> มวยถูกคู่อะค่ะ พลังงานอะคุณก็เจ้าเสน่ห์นะ ถ้าคุณบริหารเสน่ห์เอาจริง คุณก็ไม่แพ้ The Devil นะ ถ้าคุณจะทำอะอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือเปล่า แต่ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะไม่ค่อยชอบหวาน แต่ออร่าในตัวคุณอะมันก็ออกไปเองโดยอัตโนมัติโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรอะพลังงานของคุณนะ คุณกับคนคนนี้ไม่ใช่ความบังเอิญนะ คุณมี Wheel of Fortune เนี่ย ไม่ใช่ความบังเอิญชีวิตคุณนี่ก็เจออะไรมาเยอะเหมือนกันนะ มีทั้งดีไม่ดีเข้ามาในชีวิต แต่ชีวิตคุณเวลาที่เจอเรื่องไม่ดีเนี่ย คุณก็ผ่านได้ตลอด feel คล้ายๆ The Devil ฝั่งโน้นอะ คือเป็นคนที่แบบชีวิตดวงไม่ตกอะถึงจะเจอปัญหาแต่ก็ไปได้อะบางคนเจอปัญหาแล้วจอดนิ่ง แก้ไม่ได้ลุกไม่ขึ้นแต่คุณไม่ คุณก็แก้ได้ เออ คุณก็เจ๋งนะพลังงานคุณคุณก็เก่งเหมือนกันโอ้ ไม่แปลกเลยค่ะ พวกคุณเนี่ยเป็นคู่กันนะเอาจริงนะ ถามว่าเป็นคู่แบบไหนอะ เวอร์ชันแรกอาจจะเป็นคู่กรรม แต่ถ้าพวกคุณผ่านวิบากกันได้ พวกคุณก็อาจจะเป็นคู่แท้ได้นะ เพราะว่าไพ่พวกคุณมีทั้งดีกับไม่ดีปนกัน เอาจริงนะผู้อ่านพูดตามหน้าไพ่เลยนะคะ ไพ่พวกคุณเนี่ยกินกันไม่ลงเลย พลังงานนะ ไม่บังเอิญนะ พวกคุณนี่อาจจะเป็น feel พ่อม่ายแม่ม่ายมาเจอกันก็ได้นะคะ พลังงานนะ แต่คุณขึ้นห้าถ้วยใบแรก ตอนนี้คุณเป็น feel ของคนที่รู้สึกไม่ได้ดั่งใจ อาจจะไม่ใช่เพราะเรื่องความรักนะ อาจจะเป็นเรื่องสายงานด้วย หรือปัญหาอะไรที่คุณต้องเผชิญอยู่ณเวลานี้นะ แต่ทางนู้นอ่ะค่อนข้างจะคิดเรื่องงาน ความรักไม่คิด คนคนนี้ก็มีความรักเข้ามาหาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว เพราะว่าขึ้นพลังงาน The Devil นะ แต่หัวของคนคนนี้ค่อนข้างคิดเรื่องงาน หรือไม่งั้นนะพลังงาน Page of Wands เนี่ยน่าจะหมายถึงคุณ ถ้าเป็นกรณีของคนที่มีประเด็นกัน แล้วแบบเงียบหายจากกันไปสักระยะหนึ่งคนคนนี้คิดอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ เอาจริงพลังงาน Page of Wands เนี่ย ได้นะคะ ค่อนข้างยังมี passion กับคุณนะ ไพ่ใบแรกขึ้นธาตุไฟ ขอดูสถานการณ์ต่อไปดีกว่ามา คุณกับคนคนนี้ Two of Wands โอ้ ขึ้นเลข2พลังงานความเป็นคู่กันมา คนที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณเนี่ย เป็นคนที่ <coughs> อยู่ทางไกล เป็นชาวต่างชาติ เป็นคนที่คุณศึกษาดูใจมาสักระยะ เป็นคนที่เคยมีประเด็นกับคุณ แล้วยังตัดกันไม่ขาดพลังงานนะ ขึ้น Queen of Pentacles สถานการณ์ต่อไปจะเป็นอย่างไร คุณกับใครคนนี้นะ เดี๋ยวเปิดทีเดียวเลยนะคะ ขึ้น Ten of Pentacles สองไม้ Queen เหรียญ10เหรียญ ดูสิ Chariot โอ้1,000,000%คุณดีลกับคนต่างชาติแน่นอนเลย พลังงานนะ คนทางไกลคนต่างชาติ ขึ้นหนึ่งดาบ สถานการณ์คุณกับคนคนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปล่ะ คนคนนี้ค่อนข้างรู้ใจตัวเองแล้วนะว่า คนที่ตรงใจเขาหรือเธอมากที่สุดคือคุณนะ เป็น feel ของคนที่แบบว่า อาจจะเพิ่งเข้าใจอะว่ารักใครอะไรอย่างเงี้ยว่าต้องการคุณอะไรอย่างเงี้ยพลังงานนะผู้อ่านมองน้ำหนักมันไปทางคนที่มีประเด็นกันนะถามว่าเปอร์เซ็นต์คนใหม่เป็นไปได้ไหมก็มีแต่น้อย คือไพ่มันขึ้นแค่ระดับเพจอะค่ะ มันไม่ได้ขึ้นระดับเลข9เลข10อะ ก็เลยมองว่าเปอร์เซ็นต์คนใหม่น่าจะมีแต่ว่าน้อยเปอร์เซ็นต์10%คนใหม่ 90%อะเป็นคนที่มีประเด็นกัน เป็นคนในอดีตของกันและกัน เป็นคนที่นิ่งเงียบหายจากกันไปแล้วระยะเป็นปีอะไรอย่างเงี้ย คือ feel อาจจะคิดว่าจบไปแล้วแต่จริงๆยังไม่จบนะพลังงานนะผู้อ่านมองนะไม่จบหรอก คือมันเป็น feel ของคนที่เอาจริง ๆ นะ เป็น feel รักซ้อนได้นะ พลังงานนะเพราะทางนู้นมี The Devil แล้วคุณมี The High Priestess เป็นไปได้นะคะ บางเคสนะ ไม่ใช่ว่าจะทุกคนที่เข้ามาฟังนะ อย่างที่บอกเลยนอมพลังงานรวมนะคะ เป็น feel ของคนที่เป็นรักซ้อนกันได้นะ แล้วยังแบบว่า ลืมกันไม่ได้ค่ะ เอาแบบพูดกันตรงๆเลยคือว่าเป็น feel ของคนที่ยังลืมกันไม่ได้ยังต่างคนต่างยังมีกันและกันอยู่ในใจ แต่เลือกที่จะไม่แสดงออกอะไรอย่างเงี้ย แต่แล้วพอวันเวลามันผ่านไปก็ยิ่งนานวันยิ่งรู้ใจตัวเองอะว่าคนที่ใช่ที่สุดก็คือคนที่อยู่ในใจนี่แหละ ซึ่งไม่ใช่คนข้างกาย อะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel เงี้ยพลังงานหนักไปทางคุณนะเพราะคุณไพ่ใบแรกขึ้นห้าถ้วย คุณเป็น feel ของคนที่ไม่ได้ดั่งใจ สิ่งที่คุณมีมันไม่ตรงใจที่คุณอยากได้แต่คุณก็ทำอะไรไม่ได้เพราะคุณเลือกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยพลังงานอะ เป็นไปได้นะคะ ถ้าไพ่ไม่เป็น vice versa นะ แต่ผู้อ่านมองว่าเปอร์เซ็นต์คนที่เป็นรักซ้อนกันก็ได้นะ ไพ่ขึ้นใหญ่ ขึ้นใหญ่แล้วก็ ขึ้นใหญ่แล้วก็ขึ้นพลังงานที่ค่อนข้างจะเป็นไพ่ major เยอะอีก ผู้อ่านมองว่าพวกคุณเนี่ย ต้องเป็นคนที่ต่างคนก็ต่างอาจจะมีภาระพันธะอยู่ แล้วยังเคลียร์ไม่จบ แล้วมาปิ๊งกันอะมันก็เป็นไปได้ พวกคุณอาจจะเจอกันเพราะสายงาน อาจจะเจอกันเพราะโลกโซเชียล อาจจะเจอกันเพราะเล่นแอปหาคู่ หรืออะไรใดๆก็ว่าไป blah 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 ต้องยอมรับนะคะว่าสมัยเนี้ยขนาด มีสามีมีภรรยาเป็นตัวเป็นตน แต่ก็ยังไปเสาะแสวงหาไปเล่นแอปไปอะไรแล้วก็ไปเจอแล้วก็ไปคุยแล้วคือแบบ อันนี้ก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลผู้อ่านเข้าใจ แต่พูดถึงว่าไอ้พลังงานรักซ้อนอะส่วนใหญ่มันก็จะเริ่มจากอะไรที่มันแบบว่า ไม่มีอะไรเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มจากอย่างนี้ทั้งนั้นอะ พลังงานนะคะ อันนี้พูดกว้างๆนะคะ ไม่ซีเรียสนะ ถ้าใครไม่ตรงก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะคะ คิดว่าฟังนิทานจากผู้อ่านนะ ถามว่าสถานการณ์คุณกับคนคนนี้จะเป็นอย่างไร ก็อย่างที่บอกค่ะ เขาอะตัดสินใจแล้วอะว่าจะมาเจอคุณแบบตัวเป็นๆแน่ๆ ถามว่าเร็วไหมไม่เร็ว เพราะว่าไพ่ขึ้นชาวธาตุดินเยอะผู้อ่านมองว่า เขามาหาคุณอะมาแน่ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้ อาจจะนานหน่อย เพราะว่ามันเป็นธาตุดินนะคะธาตุดินมันคืออะไรที่มันแบบว่า มันไม่ทันทีมันไม่เหมือนพลังงานธาตุลมอะถ้าธาตุลมมันจะตัดสินใจปุ๊บมาปั๊บอะไรเงี้ยตัดสินใจวันนี้พรุ่งนี้บินมาเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่ไม่ใช่ น่าจะรอเกี่ยวกับเรื่องการเงิน เพราะว่าไพ่ธาตุดินให้ตีก็เป็นเรื่องการเงินตรงๆเลย ต้องรอ ถึงไม่อยากรอก็ต้องรอ เพราะว่าการเงินยังไม่เอื้ออำนวย หรือไม่งั้นคนคนนี้ก็รอเคลียร์ รอเคลียร์อะไรที่มันจะแบบไม่ให้มันเป็นประเด็นอะในถ้าจะตัดสินใจมาคบคุณจริงๆ จะต้องไม่มี จะต้องไม่มีปัญหา จะต้องไม่มีอะไรที่มันจะเป็นกรณีให้คนอื่นมาว่าคุณได้ว่าคุณเป็นมือที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ดีนะคะ ผู้อ่านมองนะ พลังงานก็เหมือนเขาค่อนข้างจะให้เกียรติคุณเหมือนกันนะเขาหรือเธอนะ พลังงานนะคะ แต่ไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก แต่มาแน่ๆ มาเซอร์ไพรส์คุณอะแต่คุณต้องรอ ถามว่านานแค่ไหนผู้อ่านมองว่าหลักสิบนะ10อะไรอะอย่างเร็ว10สัปดาห์ อย่างช้า10เดือนอะ พลังงาน Ten นะคะใบ Ten ขึ้นอะไพ่ Ten of Pentacles อะ ต้องรอค่ะ บางทีเวลามันอาจจะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้นกว่าเดิม ก็เป็นไปได้ถูกไหม รักแล้วต้องรอหน่อย feel อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับ random นี้นะผู้อ่านว่าน่าจะตรงกับชีวิตจริงของใครหลาย ๆ คนบ้างแหละไม่มากก็น้อยนะคะ คอมเมนต์ได้นะผู้อ่านอยากฟังนะคะ ขอแบบสุภาพนะ ขอแบบสุภาพนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ random นี้นะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ โชคดีร่ำรวยมีความสุขนะ แล้วพบกันใหม่ random หน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ